เปิดปิดไมค์ยกมือขึ้นเอามือลง เปิดปิดกล้อง บน Zoom ระบบปฏิบัติการ Windows มาเรียนรู้กันนะครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ การประชุมมีค่อนข้างเยอะและออนไลน์ก็ค่อนข้างเยอะ Zoom ก็เป็นแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมหนึ่งที่สมาคมองค์กรต่างๆ ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้มาพื้นฐานบนระบบปฏิบัติการ Windows ตามสไตล์ในหมอคอมนะครับ มาเรียนรู้ไปด้วยกัน ผมยังไม่ได้เข้าประชุม Zoom เลยเดี๋ยวผมไปหาลิงก์ที่นายหมอคอมส่งให้
Off 2 สิทธิสิทธิช็อกวาเรตทินั้นโปรไฟล์ 1 Microsoft Edge Windows สิทธิช็อกวาเรตทินั้น
สิทธิช็อกนี่ครับผมนี่ ส่งให้กับผมสิทธิช็อก
ลิงก์แฟกคีบุ๊ก
ก็ผมก็ได้รับ
ค้นหาฟอร์มส่ง button
ลิงก์คุณก็หาลิงก์ให้เจอนะ แต่ละคนอาจจะได้ลิงก์จากแหล่งที่มาแตกต่างกันของผมได้รับลิงก์ก็คือ
Edit multi-line จอ Hour Cloud HD Video Meeting Heading Levels
ซึ่ง บทเรียนนี้มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมสามารถไปศึกษาเรียนรู้ได้ว่าถ้าได้ลิงก์ซูมมาบน Windows เข้ายังไงนะครับ ผมก็กด Enter ไปที่ตรงนี้เลยครับผมเพิ่ม
Loading HTTP Loading com Zoom Cloud Meeting Win Connecting Window
อ้าว ปึ๊บ เขาเชื่อมแล้ว
Enter your name Window Please enter your name Edit more com
โอ้ Enter your name edit เลยซึ่งมีคำว่าหมอคอมอยู่แล้ว ตรงนี้มันไม่ค่อย access นิดนึงนะเพื่อนๆครับซึ่งถ้ามันเป็นชื่อเครื่องของเราเป็นแอดมินเป็นอะไรเนี่ย ให้กดปุ่ม N แล้วก็ลบ ลบ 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 backspace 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 ให้หมดนะครับ เนี่ยเขาไม่อ่านนะให้เราพิมพ์ลงไปเลย จะไทยหรืออังกฤษก็ได้
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บ
ถ้าเครื่องไหนนะครับ อยู่ๆเมื่อกี้ผมใช้ Microsoft Edge เปิดเข้ามานะ ถ้าเขามีถามว่าให้ allow access allow หรือยืนยันไหมก็ open ไปนะครับผม คือบางครั้งเว็บไซต์เหล่านี้บางทีก็แน่ใจหรือเปล่าคุณจะเปิดเว็บไซต์เหล่านี้ แต่ของผมเนี่ยอนุญาตไปแล้วก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ผมพิมพ์
สอเสือ
สอเสือสระอิทอทหารทอธงสระอิสระโอ
อี ทอทหารทอทง โอ ชอช้าง
ชอช้าง คอควายเพราะเมื่อกี้หมอคอมเป็นชื่อคอมพิวเตอร์ของผมนะ
คอควาย
MORCOM เนี่ยตรงนี้เราลองกด insert tab
Please enter your name edit สิทธิโชคโฟกัส
นี่อ่านแล้วนะครับ ถ้าคุณใช้แท็บ Shift Tab จะไม่ค่อยอ่านต้อง insert tab นะครับ
Please enter your name edit สิทธิโชคโฟกัส
สิทธิโชคโฟกัสแล้วแท็บไปครับ
Remember my name for future meetings check box check
ให้จำไว้ remember my name ในครั้งหน้าจำว่าครั้งหน้าก็ใช้ชื่อนี้นะครับ ในการเข้าประชุมครั้งต่อไปแท็บต่อครับ
By clicking join you agree to our terms of service and privacy statement จุด Terms of privacy join meeting button
เราก็แท็บไปที่ Join Meeting Button กันเลยครับ
Sub connecting window
ปึ๊บ เข้าไปเลยนะครับ อันนี้จริงๆมีสื่อการเรียนรู้อยู่แล้วนะ ครับ
Join audio window join with computer audio button
จะมีให้เลือก Join with Computer Audio
Join with computer audio button focus you are in the meeting hosted by Malcolm Sit Hitchcock with Zoom meeting
เนี่ย คุณไม่ต้องไปไหนเลย นะ คุณก็ Space Bar โอเคครับผม ตอนนี้ <laughs> โอ้ผมเอาหูออกอีกฝั่งหนึ่งนะ
Audio now unmuted alert.
ครับ
You are connected to computer audio alert.
เขาบอกว่า audio now unmuted ก็คือตอนนี้เสียงของเรานะครับ <laughs> ไปพูดไปยังในส่วนของฝั่งที่เป็น host ห้องประชุม ผมก็อยู่ในห้องประชุมอีกอันหนึ่งด้วยนะครับผมซึ่งเป็นเครื่องหลักผมใช้ iPhone เปิดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเรียนรู้กันว่าตอนนี้ถ้าเราพูดไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะได้ยินหมดเลยอ่ะถ้าเราอยากจะปิดไมค์ทำยังไงครับ อยากจะปิดไมค์ใช้คำสั่งจริงๆ แท็บไปที่ปุ่ม mute my audio ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองแท็บนะ ครับ
View button video content mute currently unmuted Alt plus A button.
นี่นะครับ mute <laughs> ไม่ใช่มุดนะครับ mute audio unmuted <laughs> unmuted ตรงนี้นะครับ
Mute currently unmuted Alt plus A button focus.
คือตอนเนี้ยเราพูดไปเขาได้ยินหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆหลายคนบอกว่าแท็บไปไม่ถนัดใช้คีย์ลัดกันดีกว่าครับ วิธีการใช้คีย์ลัดในการเปิดปิดไมค์นะครับ เดี๋ยวลองมาด้วยกัน ตอนนี้เขาบอกว่า audio unmute อยู่ก็คือเราพูดได้อยู่นะครับผม แต่ถ้าคีย์ลัดเรากดนะครับ โดยการกด alternate ค้างไว้แล้วกดตัว A alpha
Unmute my audio with วงเล็บเปิด Alt plus วงเล็บปิด Alt press and hold the space key to temporarily unmute จุด alert unmute currently muted Alt plus meeting tools window.
คุณฟังตอนท้ายนะ
You are muted จุด Press Alt plus to unmute your microphone or press and hold the space key to temporarily unmute จุด
เขาจะบอกว่า audio now muted นะครับ audio now muted เนี่ยแสดงว่าตอนนี้พูดไปฝั่งตรงข้ามไม่ได้ยินแล้วนะครับผม audio now muted นะครับ ถ้ากดอีกทีนึงลองฟังสลับไปสลับมานะ เพื่อให้เข้าใจว่าถ้าบนระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ย ถ้าเขาพูดแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ
Snap S.
audio alternate ค้างไว้แล้ว A alpha A alpha นะ alternate A อุ้ย เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ
Zoom meeting launch meeting Zoom and sit picture off 2 Zoom meeting pane
บางทีชอบหลุดมานะ ครับเพื่อนๆเพื่อนๆโอเค
Zoom meeting unmute currently.
คือบางทีก็หลุดไปหน้าต่างอื่น อย่าลืมกลับมานะ มาที่ Zoom Meeting เนี่ยครับ Alternate A
Mute currently unmuted Alt plus meeting tools window.
เนี่ยให้ฟังตอนท้ายไว้นะครับ currently ก็คือขณะนี้ unmuted ถ้า unmuted หมายความว่าพูดไปฝั่งตรงข้ามได้ยินแน่นอนนะครับผมได้ยินแน่นอน เอ๊ะ และตอนนี้ทำไมตัวฝั่งด้านนี้ของผมไม่ได้ยินตัวเองล่ะ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับนะอ๋อใส่หูฟังผิดอัน <laughs> เพื่อนๆครับแหมพอใช้2เครื่องปุ๊บหูฟังมัน2อันทำให้ไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับอ่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้วอ่ะตอนนี้ผมพูดไปอยู่ที่ห้องประชุมแล้วอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะปิดไมค์ก็ alternate A alpha นี่ครับเขาตึงแล้ว แต่ทำไมไม่ยอมพูดมาให้ ผมล่ะ
You are muted จุด Press Alt plus R to unmute.
อ่ะ เนี่ย you are muted นะถ้ามีคำว่า ted เมื่อไหร่ก็แสดงว่าณขณะเนี้ย muted ไม่ใช่ muted you are muted audio currently muted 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 นะก็แสดงว่าถูกปิดไมค์แล้วลองกดใหม่ครับ alternate A นะตอนนี้โอ้โหเขาไม่ยอมพูดมาให้ผมฟัง
Meeting info.
เนี่ยลองใหม่นะครับ
Audio for fun. Meeting info audio now unmuted alert.
เนี่ยตอนนี้
English วง
audio now unmuted unmuted แสดงว่าพูดได้ แต่ถ้า audio currently now muted พูดไม่ได้แบบนี้
Audio now muted alert meeting information.
เนี่ย อย่างเงี้ยพูดไม่ได้นะ ครับ
You are muted จุด Press Alt plus R to unmute your microphone or press and hold the space key.
ตอนเนี้ย คือเราพูดแต่ ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ยิน พูดไปแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ได้ยินนะครับผมอ่ะตอนนี้เพื่อนๆลองไปทบทวนกันดูนะครับ audio currently now unmuted
Audio now unmuted alert meeting.
เนี่ย audio now unmuted แสดงว่าในห้องประชุมได้ยินเสียงของเราเต็มๆเลย เธอเธอขอกินข้าวหน่อยสิ มีข้าวอะไรมั่งวันนี้ อ๋อ วันนี้มีข้าวผัดนะคะ อย่างเงี้ย ในห้องประชุมได้ยินหมดเลย เดี๋ยวเขาอยากกินข้าวผัดด้วย เพราะว่าเขาอยากที่จะกินข้าวผัดรวมมิตรจะได้มีเพื่อนเยอะ อ่ะ เราต้อง mute นะครับ โดยการกด alternate A อีกที
Audio now muted alert meeting information.
เนี่ย audio now muted อย่างเงี้ย
You are muted จุด Press
แสดงว่าพูดไปในห้องประชุมไม่ได้ยิน อ่ะ ต่อมาในการเปิดปิดวิดีโอครับ จริงๆ แท็บไปก็จะมีหัวข้อนี้
Unmute audio settings start my video Alt plus V button.
เนี่ย Start my video อย่างเงี้ย แสดงว่าตอนนี้วิดีโอเราถูกปิดอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะใช้คีย์ลัดกันดีกว่า จะได้ไม่ต้องแท็บนะครับ อ่ะโอเค
Unmute cur
ผมมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ Shift Tab ไป มั่วๆแล้วกัน
Unmute meet view leave all.
แล้วทางผู้เข้าร่วมประชุม หรือ host บอกว่าอยากให้เปิดกล้องเพื่อถ่ายรูปร่วมกัน ก็ใช้คำสั่ง alternate V V นี่คือ V Victor หรือ V เวียดนามนะครับ alternate V
Video now start the alert meeting full window.
เนี่ยครับ Video now started อย่างนี้คุณจะไม่เห็นผมหรอก เพราะผมไม่ได้ต่อกล้องเว็บแคม ในนี้ไม่มีทางเห็นผมนะกล้องไม่รู้ไปใช้กล้องไหนอยู่นะเพื่อนๆครับ ไม่น่ามีกล้องเพราะผมใช้ไม่มีPC ที่ไม่มีกล้องอ่ะอันเนี้ยโอ้โหนะใกล้บริการหมอคอม
If 9 o'clock and 0 minutes.
แล้วอีก 1ชั่วโมง เดี๋ยวทำสื่อตัวนี้ก่อนอ่ะอันนี้คือ Video now started Video now started หมายความว่าจะเปิดกล้องแล้วอ่ะกดอีกทีนึง
Video now stop alert.
Video now stop หมายความว่า กล้องถูกปิดแล้ว อันนี้กล้องถูกปิด อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเปิดกล้องกด alternate ค้างไว้แล้ว V Victor
Video now start alert.
เนี่ยอันนี้กล้องเปิดแล้ว Video now start นะครับ เปิดแล้ว ถ้าอยากจะปิดกล้อง alternate V
Video now stop alert.
เนี่ย video now stop stop กับ start ต่างกันนะครับ start คือเปิดกล้องแล้ว stop คือปิดกล้องแล้ว อันนี้เขาไม่เห็นกล้องเรา โอเค ทางทีมงานบอกว่าตอนนี้เราอยากที่จะนับจำนวนคนนะครับว่าจะเลือกข้อนี้กี่คน จะเลือกข้อขอไข่กี่คนคอควายกี่คนต่อไปนะครับจะให้ยกมือนะครับ โดยการใครเลือก choice กอไก่ยกมือขึ้นครับวิธีการยกมือนะครับ ก็เพียงกดจริงๆ แท็บไปที่ reaction แล้ว space bar เข้าไปแล้วก็เลื่อนหา raise hand นะครับผม raise hand แต่ทุกครั้งเข้าไปก็ต้องเข้าไปที่ reaction space bar เข้าไปหา raise hand lower hand raise hand หมายถึงยกมือ lower hand หมายถึงเอามือลงคุณจะต้องทั้งยกมือและเอามือลงด้วยหลังจากที่ยกมือแล้วแต่มีshortcut key ครับสำหรับคนใช้ Zoom บนระบบปฏิบัติการ Windows ก็คือการใช้คำสั่ง alternate ค้างไว้แล้วกดตัว Y Yankee นะครับอ่ะใครเลือก choice กอไก่ยกมือขึ้นนะครับ มีทั้งหมดกี่คน alternate ค้างไว้แล้ว Y นะครับ Y Y อยู่ไหน นี่
Hand now raise alert.
นี่ผมยกมือแล้วนะครับผมเนี่ยเขาบอก hand now alert ขึ้นมาตัวนี้นะครับ คือยกมือแล้วraise hand ตัวนี้ hand now alert ก็คือมือเราเนี่ยยกขึ้นแล้วแล้วถ้าจะเขาบอกว่าเอากอไก่เอามือลงก่อนเราก็เอามือลงก็คือ lower hand ก็การกดก็คือคำสั่งเดียวกันครับ alternate ค้างไว้แล้วกดตัว Y Yankee นะครับ
Hand now over alert.
Hand now lower ก็คือคำว่า lower ก็คือเอามือลงแล้วนะครับผมเนี่ยทางผู้ที่เป็นผู้ควบคุมห้องประชุมเขาก็จะไปสำรวจได้ว่าตอนนี้ยกมือตอบกอไก่กี่คน ต่อไปแต่คุณต้องเอามือลงให้หมดนะ อย่าลืมนะ เช็คยังไง alternate Y ทีนึง
Hand now raise alert.
Raise hand now raise โอ้ขออภัยผมฟังชัดแล้ว raise alert หมายถึงตอนนี้ raise ยกมือขึ้นแล้วตอนนี้มือได้ยกขึ้นแล้วมี raise alert แต่ถ้าเขาบอกว่าเอามือลงได้แล้วก็กด alternate ค้างไว้แล้ว Y อีกที
Hand now over alert.
Hand เนี่ย lower hand เนี่ย now ตอนนี้มือของฉันเนี่ย now คือตอนนี้ lower เอามือลง lower เนี่ยเอามือลงแล้วเตือนแล้วว่าตอนนี้มือเอามือลงแล้วอ่ะใครเลือกขอไข่ครับ ยกมือขึ้น แต่ถ้าเขาเป็น choice บอกคุณกขอคองอคุณเลือกได้อันเดียวขอคองอคุณไม่ต้องยกนะ แต่ถ้าเป็นญัตติต่อไปเรื่องราวที่ต้องคุณต้องลงมติอันถัดไปก็ค่อยยกมือใหม่อ่ะต่อไปเป็นเรื่องตอบขอไข่ยกมืออ้าวเราไม่ยก เพราะว่าเรายกกอไก่ไปแล้วคอควาย ถ้าเราไปยกอีกเดี๋ยวมันซ้ำนะอย่าไปยกอ่ะ ไปหัวข้อต่อไปครับในการเลือกว่าชอบหมอคอมหรือไม่ชอบ ถ้าใครชอบยกมือขึ้นนะครับ
Hand now raise alert.
โอ้ขอบคุณมากครับผม ไม่เกี่ยวแล้วอย่างเงี้ยครับผมใครไม่ชอบเอามือลงครับผม
Hand now over alert.
เอามือลงทำไมครับ เอามือขึ้นสิครับ เนี่ยต้องมือขึ้น
Hand now raise alert.
Hand now raise alert หมายถึงขณะนี้มือยกขึ้นแล้ว hand now
Hand now over alert.
lower alert แสดงว่าเอามือลงแล้ว นี่เป็นเบื้องต้นครับที่ทำให้คุณสามารถร่วมประชุมใน Zoom บนระบบปฏิบัติการ Windows ได้อย่างมีความสุขนะครับ ยกมือขึ้นทำไงครับ Alternate Y
Hand now raise alert.
ยกมือขึ้นแล้วครับ Raise alert แล้วเขาบอกเอามือลง เอามือลง เอามือลง ก็ Alternate Y อีก
Hand now over alert.
ปิด เปิดกล้อง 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 Alternate V
Video now start the alert.
Start แล้ววิดีโอ start แล้ว ปิดกล้อง ปิดกล้องหน่อย Alternate V
Video now stop alert.
เปิดไมค์หน่อย เปิดไมค์หน่อย ตอนนี้ปิดไมค์อยู่ คุณปิดไมค์อยู่ พูดไปเขาไม่ได้ยิน เอ๊ะทำไมเขาไม่ได้ยินเราเลย Alternate A
Audio now unmuted alert.
นี่ Audio now unmute unmute แล้ว พูดได้แล้ว ได้ยินผมไหมครับ ปิดไมค์ปิดไมค์ Alternate A
Audio now muted alert.
นี่ปิดไมค์แล้ว เขา ไม่ได้ยินเสียงเราแล้ว
You are muted จุด Press Alt plus R to unmute your micro.
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น Alternate Y เนี่ย Alternate เอามือลง Alternate Y บางทีก็ไม่พูดนะครับ ถ้าไม่พูดลองแท็บ ไป
Hand view button.
แล้วลอง Alternate Y ทีนึง
Hand view button.
เดี๋ยวครับ ปึ๊บ
Hand now raise alert.
Hand now raise alert เนี่ย
View hand now over alert.
บางครั้งนะครับ ลองกด Escape ทีนึง เพราะบางทีก็อาจจะติดหรือแท็บทีนึงนะครับ ที่เขาไม่พูดมีเสียงแต่ตึ้งตึงตึ้งตึงเสียงเอฟเฟกต์แบบนี้เป็นเสียงของ Windows 11 นะครับ Zoom ใช้ได้ตั้งแต่ Windows 7 Windows 10 Windows 11 ใช้ได้งานได้ดีนะครับ ออกจากการประชุม Alternate ค้างไว้แล้วกดตัว Q
End meeting or leave meeting window.
End meeting or leave meeting นะครับผม คือเราจะออกหรือปิดการประชุม เราก็เป็นแค่ผู้ร่วมประชุม เราแท็บไปที่ leave meeting ครับผม
Cancel button.
แท็บไป
Leave meeting button.
พอเจอ leave meeting แล้ว space bar ครับ
Stay leave meeting window.
เรียบร้อยครับ เรื่องราวของการใช้งานพื้นฐาน เปิดปิดไมค์เปิดปิดกล้อง ยกมือเอามือลง วันนี้ตามสไตล์นายหมอคอมมาเรียนรู้ไปด้วยกันแบบนี้นะครับ สงสัยข้อมูลใดติดต่อบริการหมอคอม 1414 Plus วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 10 โมงเช้าถึงเที่ยง ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ เผื่อหลายท่านยังไม่รู้ บริการหมอคอมเปลี่ยนเวลาให้บริการมา 2 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยง พบกับผมได้นะครับ และความรู้ต่างๆ จากบริการหมอคอม 1414 Plus ทุกๆ ช่องทางไม่ว่าจะเป็นสายด่วน 1414 แอปพลิเคชัน Tap to Read ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android รวมถึง Facebook Fanpage 1414 Plus และ YouTube Channel 1414 Plus และหมอคอม 1414 นะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว